แต่งหน้าไปสอบกันครั้งสุดท้ายค่ะ เศร้า รู้สึกใจหาย 3 ปีเป็นอะไรที่แบบผ่านไปไวมาก หลายๆ อย่างที่ได้เรียนรู้จากที่นี่ ประสบการณ์ชีวิต การทำงาน เพื่อน สังคม ครอบครัว ความรัก อดใจหายไม่ได้ คือมันไวเกินไปจริงๆ วันแรกที่มาก็คือแบบเศร้ามาก ไม่มีเพื่อน ไม่รู้จักใคร พอจะไปก็รู้สึกแบบใจหาย ผูกพัน ก็ผูกพันแหละ ถึงมันจะเป็นแค่แบบช่วงเวลาสั้นๆ เนาะ อยู่ด้วยกัน กินข้าว ใช้ชีวิต นอนด้วยกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน รู้สึกว่า 3 ปีเป็นอะไรที่ไวมาก วันสุดท้ายของการสอบไฟนอล นอนร้องไห้มาประมาณ 2 คืน จบแล้วก็เตรียมเก็บของขนของออก ย้ายออกจากที่นี่แล้ว ก็จะไม่ได้เจอคนที่นี่ ออกไปเจอสังคมใหม่ ไปฝึกงาน ไปเรียนรู้การใช้ชีวิตใหม่ เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้ง เป็นอะไรที่แบบใจหาย มันก็เศร้า พูดไม่ออก ถึงจะเป็นคนที่แบบไม่ได้มีเพื่อนเยอะ ไม่รู้จักใครเยอะ ไม่ได้มีสังคมวงกว้าง เศร้าจัง ไปเก็บของกันดีกว่า